เราจะมา react ClaireBell กันนะคะ นี่ยังไม่เคยดูนะจ๊ะ เรามาเริ่มกันเลย
Trailer
trailer จาก
Trailer สองนาที
Mine Media นะคะอ่ะเปิดเสียง
ผมอยากให้จำไว้ว่า
เออนี่ Mine Media นี่
การที่ทุกคนเข้ามาที่นี่ ก็เพื่อสำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำใช้เวลาที่อยู่ในนี้ ในการคิดไตร่ตรองความผิด และเปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นให้ได้
แรงตา
เธอโดนคดีอะไรมาหรอ ยาเสพติด
แล้วไอเบลเบลไอเบล
คุณเบล
จริงๆในเนี้ยก็มีทุกอย่างคล้ายกับข้างนอกนะ แต่มีแค่สองอย่างที่นี้ไม่มี
เขาถ่ายสวย
อิสรภาพ
เออใช่แต่ภาพสวย
กับความสุขไง
เฮ้ยจะใหม่ป่ะเมื่อกี้
ใช่เหรอ
อุ้ยมีคนตบกันไหม
นะ
มึงอยู่ห่างจากมันหน่อยก็ดีว่ะ
ใช่
ตอนนี้ไอ้ดีดี้มันหมายหัวไอ้เบลไว้แล้วนะ
นี่เราเจอเราเจอดีที่แบบเอ้ย
อุ้ย
จำคดีดังๆคดีหนึ่งได้ไหมที่มีเด็กผู้หญิงไปฆ่าครูฟิสิกส์ตายในห้องคอม มันชื่อแคลร์แต่ทุกคนเรียกมันว่าไอ้หมาบ้า ขนาดผู้คุมอ่ะ ยังไม่ค่อยอยากยุ่งกับมันเลย
ร้ายกับทุกคนแต่ฉันดีกับเธอนะ
นี่
ทำไมเธอถึงช่วยเราตลอด
อุ้ย
ว้ายตาย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เลยอะ
แล้วเซ็กซี่คุณแม่
เราแค่ไม่ชอบเห็นใครโดนแกล้งอะ
ถอดเสื้อ
เออไงล่ะ
นี่
เรารู้สึกว่าเราสู้อยู่คนเดียวอะ
แต่เราแกล้งคนอื่นหรือเปล่า
สู้เพื่อที่จะได้ออกไปจากที่นี่อะ
ไม่เขาไม่แค่คนเดียว
เขาไม่แกล้งคนอื่น
ฉันว่าจริงๆแล้วเขา
เธอไม่ได้สู้อยู่คนเดียวหรอกนะ คนอื่นๆเขาก็สู้เพื่อสิ่งเดียวกัน อยู่รอด เพื่อกลับออกไป
เฮ้ย
เราจะร่วม
ถ่ายสวยมาก
เขาเรียกว่าคนเราต้องมีความหวัง
กันร้อง และจะไม่ยอมให้ใค
ชุดโรแมนติก
เฮ้ย
ร
ชุดโรแมนติก
เซอร์ดีว่ะพอเป็น
ทำร้ายเราได้อีกไม่มี
ผู้หญิงสองคนแล้วมันเป็นเพลงแบบ เป็นเพลงแบบ ตัดเรื่อง
ดาวิกาฉันวิทย์
ชัยช นะ อิสรภาพไหนเลย
จริงๆกูชอบที่มันมีพล็อตที่ดีเลยหมายถึงว่า
เกิดขึ้นโดยบังเอิญมันอาจจะเหน็บหนาว
มันทำให้ จี แอล มันดูแบบ มี story แบบเยอะอะ
มืดมิดจนปวดร้าว อีกไม่นานจะผ่าน
อ๋ออ๋ออ๋อ เออ
เออ
ที่แต่ดูดีนะ
โอ้ยแต่ทำนั่นเลยเออ ส่งแสงแบบ
เนาะ
สีอะไรเงี้ยดีอะเฮ้ยพี่นุ่นด้วย
โอ้โอเค ชอบที่แบบหน้าหวานแล้วแบบ ดูตามแบบ
แรง
น่าดูเลย
แคลร์เบล ClaireBell
เขาได้บอกมาว่าดูที่ไหน
เฮ้ยแต่ว่าแบบ mood ดีมากเลยอะ
คลั่งรัก ใช่ mood ดีมากน่าดู
เนาะน่าดูเลยอ่ะ
เออ
production ดูดีมาก
ทำดีเลยอ่ะ
ส่งสีอะไรใด
โอเคน่าดูมากค่ะทุกคนไป
ทำ
ๆน่าดู
ดูกันนะ
ดีเลยอ่ะแบบมี story
ใช่ production ดีมากนะคะ
ฝากติดตามนะคะ ฉันจะไปดูเรื่องนี้
เอ้ยเนี่ยอยากเล่นเป็นเมเปิลนะดูแบบเป็นร้ายๆอ่ะไม่ใช่ร้ายๆเป็นแบบ
ฉันเล่นเป็นน้องของเข้าจิ
เธอลองสิ
เอ้ยอย่าทำฉัน
แล้วเธออะมึงมึงบูลลี่กูมึงใส่